มีโปรครับส่ง ที่นครนายกเป็นโปรล็อกหัว สองดอกทองฝั่งแดงนะครับเป็นโปรล็อกหัวนะครับ นะครับเมื่อกี้ครับ รบกวนทีมงานตรวจสอบด้วยครับ9วินเลยครับแม่งชิบหายเจอโปรครับ2ดอก ฝั่งแดงครับของดอกทองหรือครีมนครนายก
All right, let's move out.
เอาครับส่งแบนแน่นอนครับนูครีม นครนายกครับ โปรล็อกหัว โอ้โหออกกันเต็มครับ
All right, let's move out.
ไม่น้อยหน้าครับ รบกวนทีมงานตรวจสอบและแบนด้วย อย่าให้ยศสูง ไม่โดนแบน ตอน สองก็แพ้โอ้ตายตาย เหมือนจะเก่งครับ
Okay, let's go.
อยู่ไปก็แพ้ครับจบคลิปแค่นี้ก่อนส่งแบนสองดอกฝั่งแดง